เราอยู่กับ ความหวัง ความหวังก็อยู่กับเรา เราอยู่กับสังขาร สังขารก็อยู่กับเรา ท่านกล่าวไว้ว่าสังขารคือร่างกายจิตใจ มันทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนี้เรียกว่าสังขาร เออจะทำสังขารในฝั่งกุศลก็เป็นกุศลไม่ใช่หรือ ทำสังขารให้เป็นอกุศลมันก็เป็นอกุศลไม่ใช่หรือ อืม เพราะเรา อาศัยสังขารอยู่นี่ สังขารในฝั่งที่เป็นบุญมันก็เป็น สังขารที่เป็นฝั่งกุศลมันก็เป็น สติสมาธิปัญญาเรียกว่าสังขารทั้งนั้นแหละ เพราะว่าสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าสังขาร เออ เพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นที่อาศัยอยู่นี่ เรียกว่าสังขารทั้งหมด อืม แต่จิตนี่ไม่ใช่สังขาร จิตมันอยู่นอกเหนือจากสังขาร เออ แต่เราจะให้สังขาร เออ มันมาครอบงำจิตดวงนี้เหรือ เออ เราจะอยู่เหนือมันไม่ได้เหรือในชาตินี้ ให้คิดอย่างนี้อยู่เป็นเนืองนิด สังขารน่ะ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ทุกอย่างเรียกว่าสังขารหมด จิตนี้ไม่ใช่สังขาร ท่านจงจำไว้ให้มันดี แต่จิตนี้มันเต็มไปด้วยอวิชชา มันจึงมั่วตัวกอดกลุ่มอยู่กับสังขารนั้น ถ้ามันแยกตัวออกมาได้เมื่อไหร่ เราจะเห็นว่าสังขารมันก็เป็นสังขารตามธรรมชาติ ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ที่นักปฏิบัติทั้งหลายพยายามเจริญกันอยู่ทุกวันนี้ เขาพยายามเจริญกันอยู่ เพื่อที่จะยึดสังขาร แต่เขาไม่ได้พยายามที่เจริญที่จะรู้จักจิตใจของเจ้าของ อืม เพราะจิตดวงนี้มันคิดไม่เป็น ท่านจงจำไว้ให้มันดี มันมีแต่ความเห็นและความรู้เท่านั้น